สวัสดีกันเลยนะฮะ กลับมาอยู่กับรายการ Akira Yamamoto Channel เคย และวันนี้ก็กลับมาอยู่กับเกม Tank Mechanic Simulator กันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเอาตรงๆเลยนะ เป็นโปรเจกต์ที่ทางนี้ลืม ทางนี้ลืมไปเลยว่ามีเกมเกมนี้อยู่ ตอนแรกก็อยากจะอัด War Thunder เลย แต่ว่า ขี้เกียจเล่นเกม multiplayer ไงตอนเนี้ยช่วงนี้รู้สึกค่อนข้าง ขี้เกียจเล่นเกม multiplayer ในระดับหนึ่ง แต่โชคดีที่นึกขึ้นได้ว่ายังมี Tank Mechanic Simulator ทิ้งเอาไว้อยู่ก็เลย เอาตรงมันก็ถือว่าเป็นข้อดีละมั้งนะ ที่ว่า ยังซื้อเกมนี้เก็บเอาไว้อยู่ ซึ่ง ก็รถถังคันหนึ่งที่จะซ่อม ซึ่งไม่ใช่คันนี้ คันนี้ของลูกค้า เดี๋ยวเราจะไปหารถถังกันเอง เท่าที่จำได้รู้สึกจะทิ้งไว้อยู่นะ อ่านี่ไง ก็ แป๊บนึงนะ จำไม่ได้เหมือนกันว่า รถอะไรแต่หวังว่าเราจะซ่อมมันได้อะทางนี้ยัง หานั้นไม่เจอสักทีอะเราชื่อว่าอะไรนะ กาลิแอกอะคือเคยพยายามออกไป เล่นใน ไอ ดี อีก ไอ ดี นึงเป็น ไอ ดี ที่ไม่ได้เอาไว้อัดอะก็ไม่เจอกาลิแอกนะ ไม่รู้เพราะอะไร ดวงมันซวยละมั้ง แต่ เมาส์ก็ยังไม่เจออะแม้แต่เมาส์ก็ไม่เจอ รู้สึก ดวงซวยเป็นบ้าเลยโอเคเรามาอยู่ที่ไหนสักที่นึงอีกแล้วแป๊บนึงนะครั้งนี้รู้สึกเหมือนลืมวิธีเล่นหน่อยๆอ้าวใช่เรามีโดรนนี่นานนะ ไม่ได้เล่นนานจนจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่ามีโดรนหรือเปล่า ถ้าเป็นรถซ้ำนี่ก็ได้อัดใหม่นะเนี่ยนะ ก็คือต้องรออัดซ้ำนั่นแหละ โอเคเราเจอรถละอ่ายังจำได้อยู่ ยังจำวิธีสตาร์ทรถได้อยู่ พอดีทางนี้ก็เอาตรงๆนะเพิ่ง เปลี่ยน อ่าระบบการ record ระบบอัดวิดีโอเนี่ยใหม่ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าดีหรือเปล่านะ เริ่มเมื่อคลิปล่าสุดก็คือตอนสร้างทีห้าสิบห้าร้อยสามสิบอะไม่รู้เหมือนกันว่า จัดค่าการอัดดีหรือเปล่าแบบกลัวเหมือนกันว่ามันจะอัดไม่ดีแล้วก็แบบ ดูออกมาแบบเขาเรียกว่าไงอะกระตุกอย่างเงี้ย ถ้าเดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวจะไปเช็คดูละกันนะ อ่า แป๊บหนึ่งนะ ไม่ค่อยมั่นใจเลย แต่รู้สึกจะเป็น มันเป็นรถ เก่ามากๆอ่ะ มันเก่ามากๆอ่ะ ขอเวลาเดี๋ยวไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวขุดเลยละกัน แต่รู้จักอ่ะ คิดว่ารู้จักอ่ะ แล้วชื่ออะไรนะ Little Willie เปล่านะ หรือเปล่าวะ ไม่มั่นใจอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มั่นใจว่าชื่อ เออ Little Willie รู้จักอยู่ อ่า มันเป็นรถถังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งของอังกฤษอ่ะ ไม่ได้ออกรบนะ โอเคฮะ ทางนี้ก็เอาตรงๆนะ ก็มาเปิดให้ดูกันตอน ก็คือรอเวลาให้มันตอนเช้าเนี่ยแหละ เวลาขุดแล้วจะได้เห็นอะไรชัดเจนนะนะ โอเค สรุป Little Willie จริงด้วยแฮะ สภาพ ยังมีอยู่ได้ยังไงกันนะ เพราะว่า ในความทรงจำรู้สึก Little Willie จะมีแค่คันเดียวนะ ซึ่งอยู่ที่พิพิธภัณฑ์อังกฤษ ซึ่งก็เดี๋ยวจะค่อยไปเล่าตอนอยู่ที่ ที่นั่นละกันนะ ที่เวิร์กช็อป ตอนนี้ก็ทำความสะอาดก่อนละกัน เอาละไหนดูหน่อยสิ นี่ไง Little Willie ก็ เดี๋ยวก็จะเข้าสู่ช่วงประวัติศาสตร์เลยละกันนะฮะ โดยเจ้า Little Willie เป็นรถถัง คันแรกของโลก คันแรกของโลก ซึ่งถูกสร้างด้วยสหราชอาณาจักร โดย Little Willie เป็นเอาจริงๆก็เป็นถือว่าเป็นรถถังคันแรกจริงๆนั่นแหละ ถึงมันจะไม่ได้ประจำการก็ตาม แต่มันก็เป็นต้นแบบให้กับ อ่า เราชื่ออะไรนะ Mark One หรือเปล่านะ ก็เป็นของอังกฤษเช่นเดียวกัน โดย Little Willie เป็น prototype มีคันเดียว โดยมีน้ำหนักประมาณ สิบหกจุดห้า ตัน แล้วก็จะมีขนาดความยาว จะมีความยาวประมาณ ห้าจุดแปดเจ็ด เมตร เอาจริงๆมัน ถ้าเอาจริงๆมันจะมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเหมือนล้อด้านหลังด้วยนะ เดี๋ยวทางนี้ก็จะเอาภาพลงให้ดูนี่แหละว่าล้อด้านหลังเป็นยังไง หน้าตามันจะเป็นแบบนี้นี่แหละ เพียงแต่ว่าดูเหมือนในเกมนี้จะไม่มี ซึ่งมันก็ไม่เป็นไรหรอก จะได้สร้างซ่อมง่ายๆอ่ะเนาะ แล้วก็จะมีความกว้างของตัวรถถังเนี่ย ประมาณ สองจุดแปดเจ็ด เมตร แล้วก็สูงประมาณ สองจุดห้าหนึ่ง เมตร ซึ่งใช้ลูกเรือทั้งหมด หก คนตามที่เขาว่านะ โดยเครื่องยนต์ของมันก็จะเป็น อ่า Foster Daimler Knight Leaf Wall Wall Patrol ก็คือเครื่องยนต์ เขาเรียกว่าไง ใช้เปโตรเนี่ยแหละ มีแรงม้าประมาณ หนึ่งร้อยห้า แรงม้า สำหรับปัจจุบันนี้คือว่าต่ำนะ หนึ่งร้อยห้า แรงม้า แต่สำหรับยุคหน้า มันคือสูงมากๆเลย หนึ่งร้อยห้า แรงม้าเนี่ย โดยอาวุธที่จะติด จริงๆ ถ้าจำไม่ผิดตรงหน้าสุดตรงเนี้ย จริงๆมันต้องเป็นปืนใหญ่นะ รู้สึกจะเป็นปืน สองปอนด์นะ ถ้าจำไม่ผิด สองปอนด์ก็ประมาณ สี่สิบ มม กระบอกหนึ่งอยู่ด้านหน้า แล้วก็จะมี น่าจะเป็นพวก ปืนกลต่างๆ อาจจะเป็นพวก ลิวิส อ่า แม็กซิม หรืออะไรก็ตามที่อยู่รอบๆนี้ก็ได้ เพราะตรงนี้มันเปิดได้ไง โดยมีความเร็วสูงสุด คันนี้สามารถทำความเร็วได้สูงที่สุดเลย สามจุดสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง นี่คือสุดยอดของ เขาเรียกว่าไงเดียวิศวกรรมในยุคนั้นเลยนะ ในการทำให้รถถังวิ่งได้ถึง สามจุดสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย กับการที่มันมีเกราะด้วยอ่ะ แต่แน่นอนนะ อ่า ความที่ว่ามัน ค่อนข้างแย่ ก็เลย ไม่ได้ผ่านให้มีการผลิตแบบจำนวนมาก แต่มีภาพการทดสอบอยู่นะ ซึ่งไอ้ระบบสายพานเนี่ยก็จะต่างกับ ยุคสงครามโลกครั้งที่สองสุดๆเลย เพราะว่า ช่วงสงครามโลกที่หนึ่งเขายังมีข้อจำกัดด้านเทคโนโลยีจำนวนมาก ฉะนั้น มันก็อาจจะออกมาดูแบบ คนในยุคนี้เขาก็จะมองว่าแบบ อย่างนี้เหรอคือ สิ่งที่จะชนะสงครามแต่สำหรับยุคหน้าคันเนี้ยคือที่สุดของเทคโนโลยีจริงๆนะมันคือความหวังใหม่ ที่จะยุติสงครามสนามเพลาะเลยนะ ซึ่งมันก็เป็นตัวต่อยอดให้กับรถที่ยุติสนามเพลาะจริงๆก็คืออ่า พวกตระกูล Mark วันจนถึง Mark ไฟว์ ที่เป็นที่โด่งดังของอังกฤษอะนะ ซึ่งโปรเจกต์นี้สร้างในปี หนึ่งเก้าหนึ่งห้า โดยอ่า Landship Committee ซึ่งมีการพูดคุยกันในช่วงในที่สหราชอาณาจักรเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับอ่ารถหุ้มเกราะที่จะใช้ในการตะลุยผ่าสนามเพลาะเพราะว่าในช่วงสงครามโลกที่หนึ่งในช่วงสงครามสนามเพลาะซึ่งสงครามสนามเพลาะเนี่ยมันมีข้อดีก็คือการเวลาเราเป็นฝ่ายป้องกันน่ะ เราจะมีความสามารถในการป้องกันสุดๆเลยแต่ว่าข้อเสียก็คือ อ่าเวลาเราจะโจมตีเนี่ย มันจะเป็นปัญหาใหญ่เลยเพราะว่าด้วยความที่ว่าเป็นสนามเพลาะซึ่งมีความซับซ้อนในพื้นที่และด้วยการที่ พูดยังไงดีอะทางนี้ไม่ค่อยมันทางนี้ไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ในด้านยุทธวิธีการรบสนามเพลาะมากอะคือเท่าที่รู้มากสุดก็คือส่งคนเป็นคลื่นมนุษย์เนี่ยแหละแล้วก็ส่งไปบุก สนามเพลาะศัตรูเอาจนกว่าว่าสนามเพลาะใครจะเหนื่อยก่อนน่ะทางนี้ก็รู้แค่นี้เนี่ยแหละ ไม่ค่อย professional ด้านสงครามโลกที่หนึ่งเท่าไหร่ถ้าใครที่มีความรู้ในด้านสงครามโลกครั้งที่หนึ่งแบบ รู้มากกว่าทางเนี้ยก็ อ่าพิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยแล้วกันแต่ทางนี้ค่อนข้างรู้แบบ งูงูปลาปลาหน่อยๆสงครามโลกครั้งที่หนึ่งอ่ะไม่ค่อยรู้มาก ซึ่งด้วยความจำกัดของสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนั่นแหละทำให้ต่างฝ่ายต่างต้องการรถหุ้มเกราะเพื่อใช้ในการตะลุยสนามเพลาะด้วยกันเองซึ่งตัวของอังกฤษเนี่ยก็เริ่มต้นด้วยโปรเจกต์แรกก็คือไอ้ Little Willie เนี่ยแหละซึ่งก็ออกแบบโดยอ่าวิลเลียม วิลเลียมทริปตันถ้าจำไม่ผิดนะ ภายใต้การนำของบริษัทอ่าวิลเลียมฟอสเตอร์คอมพานี ซึ่งเขาก็ได้สัญญาในการผลิตรถคันนี้จริงๆก็ไม่ใช่รถคันนี้หรอกเขาก็แค่บอกมาแค่นั้นแหละว่าต้องการรถสำหรับตะลุยสนามเพลาะซึ่งทางตัวบริษัทกับ คนชื่อคนที่พูดไปเมื่อกี้ก็ทำการออกแบบมาเป็นเจ้าตัวนี้ขึ้นมาซึ่ง ตอนแรกในการทดสอบในการวิ่งปกติอะทางสหราชอาณาจักรค่อนข้างพึงพอใจนะกับความสามารถของมันที่ค่อนข้างเอาตรงก็คือตรงตามคำขอนั่นแหละแต่พอถึงเวลาทดสอบในพื้นที่ที่เป็นสนามเพลาะจริงๆเนี่ยมันมีปัญหาค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นการติดลมโคลน อ่า แล้วก็เขาเรียกว่าไงเดียติดลมโคลนกำลังเครื่องที่ ค่อนข้างต่ำเมื่อเทียบกับ ตัวรถอะนะก็เลยจะทำให้เครื่องยนต์เขาเรียกว่าไงอะมันน็อกดาวน์ง่าย แล้วก็ ด้วยความที่เครื่องยนต์มันไม่ค่อยเขาเรียกว่าไงอะ มีความน่าเชื่อถืออะ ทำให้ตัวของรถถังเนี่ย มันจึงเล่นความเร็วได้ พอถึงเวลาออกรบในสนามเพาะจริงๆอะมันไม่ตรงตามความต้องการที่ทางกองกองทัพบกเขาต้องการไง แต่จริงๆมันจะมีอีกรุ่นหนึ่งนะ รู้สึกจะชื่อ Big Willie มั้ง เพราะว่าคันนี้คือ Little Willie ซึ่งเป็น รุ่นแรก จริงๆมันจะมี Big Willie ด้วยแต่ทางนี้ค่อน ไม่ค่อยมั่นใจเรื่อง Big Willie เท่าไหร่ คือไม่รู้จักนั่นแหละนะ <laughs> ทางนี้ดันไม่รู้จักก็เลย ไม่ค่อยกล้าเล่าเรื่องไอ้ Big Willie เท่าไหร่ก็จะขอข้ามไปเลยละกัน ซึ่งปัจจุบันนี้ Little Willie ยังอยู่ในพิพิธภัณฑ์อังกฤษอยู่ ถ้าจำไม่ผิดก็คือ Tank Museum ของอังกฤษ ก็คือที่เดียวกันกับที่เก็บอ่า Tiger หนึ่งสามหนึ่งกับรถถัง ที่มีชื่อเสียงต่างๆ ที่เรามักจะเห็น อ่ามันจะมีchannel อังกฤษของ ฝรั่งคนหนึ่งอ่ะที่เขาจะไปถ่ายมาให้ตอนที่เวลา Tank Museum เขาจัดกิจกรรมอะไรเงี้ยก็ไปดูchannel แล้วกัน อ่าเสือละนึกชื่อ channel ไม่ออกแต่รู้จักอ่ะค่อนข้างชอบดูบ่อยด้วยเอาเป็นว่า channel นั้นอะไรฮะ ก็ตามไปดูที่นั่นเอาเลยละกันแต่จริงๆชิ้นส่วนเท่าที่ดูนี่ขาดเยอะพอสมควรเลยนะ แต่ก็ถือว่าน่าประหลาดนะที่ว่า เราสามารถเจอมันได้เนี่ย เพราะว่ามันมีคันเดียวบนโลกไง ในด้านของเกราะของมัน ความรู้สึกมันบอกอะรู้สึกจะหนาไม่เกิน ยี่สิบ มม น่าจะ สิบ มม ด้วยซ้ำละมั้ง เพราะว่า คือปืนยุคนั้นอย่างมากสุดมันก็ไอกาเวีย แปดสิบเก้า อะไรของเยอรมันไง ซึ่งมันไม่มีทางยิงเข้าแน่นอน กับไอ เอ็ม จี ศูนย์แปด อะซึ่งก็ยิงไม่เข้าเช่นกัน ก็เลยคิดว่า น่าจะ สิบ มม นะ ถ้าจำไม่ผิด ระบบข้างในรถสงครามโลกที่หนึ่งที่มันประหลาดดีแฮะ คือ ทางนี้รู้ระบบข้างในสงครามโลกที่สองเยอะนะ แต่สงครามโลกที่หนึ่งนี่คือไม่เคยเห็นเลยอะทางนี้ก็ไม่เคยเห็นเขาเรียกว่าไง ข้างในพวกแบบ Mark โฟร์ Mark ไฟว์ สักเท่าไหร่อ่ะ ก็เลยรู้สึกแบบค่อนข้างทึ่งอ่ะ ว่าแบบคนยุคนั้นสามารถสร้างอะไรอย่างนี้ได้ อ่ะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนี่นะ โอเค มันค่อนข้างง่ายหน่อยอ่ะนะ เพราะว่าเป็นรถถังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เดี๋ยวก็เอาเครื่องยนต์คืน ไม่ใช่เอาเครื่องยนต์กลับคืน แล้วก็เดี๋ยวส่งไป ที่เขา paint รถถังละกัน กดยังไงนะจำไม่ได้แป๊บหนึ่ง อ่า Tank status ย้ายรถถังไปยัง ห้อง paint สี เอาล่ะ เดี๋ยวเพื่อให้ตามตรงประวัติศาสตร์ทางนี้จะขอเปิดโทรศัพท์แป๊บหนึ่งนะ เพราะว่า มันมีคันเดียวใช่ไหมล่ะ Little Willie อ่ะ เดี๋ยวก็จะทำให้มันคล้ายๆประวัติศาสตร์เลยละกัน ครับ เรียบร้อย เสร็จแล้วก็เดี๋ยวส่งไปพิพิธภัณฑ์เลยละกัน แล้วก็ที่จริงจำได้ว่ามี อ่า นี่แหละ มันเป็นเว็บด้าเหรอ กูจำได้ว่าตอนที่กูหยิบมามันเป็นวิกเกอร์ เออ นี่ไงกูว่าละวิกเกอร์จริงด้วย เราคันนี้มันไม่มี prop ติดเหรอด้วยความสงสัยนะ อ่า resupply ไม่มีจริงด้วยเฮ้ย ไม่เป็นไรละกัน งั้นก็เอาปืนกลเก็บไว้ละกัน จำไม่ได้ฮะว่าเบรฟด้านี่ไปเอามาจากไหนอะแต่วิกเกอร์นี่รู้ว่าหยิบมาเอง โอเค เรียบร้อย วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ ก็คิดว่าสั้นอยู่แหละเนาะ ทางนี้ก็น่าจะตัดให้มันสั้นๆแหละ สำหรับ อ่า Tank Mechanic Simulator Little Willie ซึ่งวันนี้ก็เดี๋ยวขอจบกันไปก่อนละกันนะสำหรับวิดีโอนี้ ก็เดี๋ยวไว้รอคลิปวิดีโอหน้าละกัน ก็คิดว่าน่าจะ War Thunder จริงๆละ แต่แค่ว่าวันที่อัดเนี่ย คือช่วงนี้รู้สึกไม่ค่อยอยากเล่นเกมแนว ยังไม่ค่อยอยากเล่น War Thunder ไง ไม่รู้เพราะอะไร น่าจะขี้เกียจไปหน่อย ก็โทษทีละกันนะที่ขี้เกียจแล้วก็เอาคลิปนี้มาลงแทน ซึ่งบางคนก็อาจจะไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ที่เอาคลิปนี้มาลงแทน แต่ก็ขอโทษทีละกันนะฮะ แต่เดี๋ยวคลิปหน้าจะเอา War Thunder แน่นอน อันนี้เดี๋ยวพูดเลย War Thunder แน่นอน ก็ ไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะ บ๊ายบายนะฮะ